สวัสดีค่ะ พบกับแม่ดากกอกนะคะ แม่ดาจะพาไปแหย่ไข่มดแดงค่ะ ดูรังมดแดงนะคะ รังใหญ่มากเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่ามันจะได้เยอะไหม เดี๋ยวถ่ายให้แม่หน่อย เดี๋ยวมันอยู่ข้างพี่ลูก มันอยู่ข้าง เดี๋ยวมาถ่ายทางพี่ มันจะไม่ย้อนแสงลูก โอ้โห โอ้โห ไข่เยอะเลยค่ะ โอ้โห ดู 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 อันนี้มันไปทางกู โอ้โห ไข่ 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 โอ้โห ตก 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 โอ้โห หมดแล้ว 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 ตกหมดแล้ว เบาๆ เบาๆ เดี๋ยวจะร่วงหมด เยอะเลยค่ะ เยอะเลย โอ้โห หล่นหมดแล้ว ดู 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 มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย ตก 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 โอ้โห ตก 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 ตะกร้ามันเล็กไป ร่วงหมดแล้ว ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว โอ้ เสียดาย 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 ตก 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 ตกหมดอีกแล้วนะ โห ร่วง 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 ไป มา ไปรังใหม่ รังใหม่ รังใหม่ ร่วงหมดแล้ว เข้าไปทางไหน เข้าไม่ได้ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้จับอะไรนะ โอ้โหล้นอีกแล้ว โอ้ ร่วงหมดอีกแล้ว ฮะ ยัง เออ เฮ้ย กัดมดกัดมดกัด เราก็จะเตรียมน้ำใส่กะละมังนะคะ หลบนะเดี๋ยวแม่มันกัด ถ้าเราไม่มีแป้งเราก็ใส่น้ำค่ะ น้ำลงในกะละมัง นี่นะคะใส่ลงไปในน้ำเลย ทำให้มันสลบก่อน มดมันจะกลัวน้ำ พอมันโดนน้ำแล้วมันก็จะสลบนะคะ แล้วก็ค่อยๆหยิบออก ใบไม้ เลือกใบไม้ออกก่อน
เอ๊ะเอามาดู
ร่อนเลย เพราะว่ามันสลบแล้ว เห็นไหมคะ ได้เยอะเลย เราก็ร่อนร่อนให้แม่มันติด ทีนี้ก็จะเหลือแต่ไข่ เปลี่ยนทาง แล้วเราก็ร่อนเหมือนเดิมค่ะ ร่อนเพื่อให้แม่มันติด แม่มันก็จะได้เกาะ
เมื่อแล้ว
หมดแล้วนะคะ
ดำ
ง่าย
เมื่อแล้ว เมื่อเร็วแท้
นี่ค่ะ เราก็จะได้ไข่มดที่สวยงามที่สุดนะคะ เห็นไหม นี่คือไข่มดแดงนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทำเป็นเมนูอาหาร ก้อยไข่มดแดงหรือว่าแกงใส่ผักหวานก็ได้นะคะ ขอจบคลิปนี้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ดา กกกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วมันคือกดมีไปซะเด้ มันคือกดมีไปซะเด้ นะเด้ มันคือกดมีอ้อซะ มันคือกดมีอ้อ กดอันนี้แล้วนี่มันมีอ้อนี่ มันมีอ้อนั่นเดี๋ยวไปกดนั่นเลย